ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ผู้ที่มีต่อมไทรอยด์ผิดปกติ หากรู้ทันก็จะรักษาได้เร็วขึ้น ไปฟังความรู้จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ อาจารย์คะสาเหตุของไทรอยด์ผิดปกติค่ะ มันมีสาเหตุจากอะไรบ้างอะคะ
ก็ไทรอยด์ผิดปกติอะค่ะจะมีได้ทั้งเป็นไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหมคะไทรอยด์ทำงานเยอะไทรอยด์ที่ทำงานน้อยที่เรียกว่าไฮโปไทรอยด์ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ที่เป็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์ค่ะก็ทีนี้ถ้าไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะสาเหตุส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเองค่ะแต่ถ้าเป็นไทรอยด์ทำงานน้อยบางคนอาจจะไปผ่าตัดต่อมไทรอยด์มาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าไปรักษาไทรอยด์เป็นพิษโดยการกลืนแร่ก็จะมีไทรอยด์ที่ทำงานน้อยหรือว่าบางคนก็จะเป็นขึ้นมาเองค่ะส่วนก้อนในต่อมไทรอยด์ก็ไม่ได้มีสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะอาจารย์ถ้ามีไทรอยด์ผิดปกติมันจะมีอาการอย่างไรบ้างคะที่เราต้องเฝ้าสังเกตค่ะ
ค่ะอาการก็แล้วแต่โรคนะคะถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็อาจจะมีมือสั่นใจสั่นน้ำหนักลดนะคะบางคนอาจจะขี้ร้อนนะคะแล้วก็ถ่ายอุจจาระบ่อยกว่าปกติผู้หญิงบางคนอาจจะประจำเดือนมาน้อยถ้าเป็นไฮโปไทรอยด์หรือไทรอยด์ทำงานน้อยก็อาจจะอ่อนเพลียขี้หนาวเชื่องช้าบางคนอาจจะบวมๆหรือว่าน้ำหนักขึ้นได้ส่วนก้อนของต่อมไทรอยด์ก็แล้วแต่คนค่ะบางคนไม่มีอาการอะไรเลยบางคนมาเพราะว่ารู้สึกว่ามีก้อนที่คอค่ะหรือว่าบางคนถ้าใหญ่มากอาจจะรู้สึกว่ากลืนลำบากหรือว่าเวลานอนเรารู้สึกเหมือนมีอะไรทับค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราสังเกตแล้วว่าเรามีอาการเหล่านี้ค่ะอาจารย์เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
อาการที่กล่าวมาทั้งหมดบางทีก็จะไม่ได้จำเพาะกับโรคไทรอยด์อาจจะเป็นอาการของโรคอื่นก็ได้ก็คงต้องมาพบแพทย์มาตรวจเลือดแล้วก็กรณีที่มีก้อนต้องมาตรวจเพิ่มเติมมาให้คุณหมอคลำแล้วก็มาทำอัลตราซาวด์ดูลักษณะของก้อนค่ะ
แล้วถ้าเราทำการรักษากับคุณหมอแล้วค่ะมันจะหายขาดไหมคะ
แล้วแต่โรคนะคะอย่างไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยบางคนก็หายขาดโรคสงบได้ก็คือไม่ต้องกินยาหรืออะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นไทรอยด์ทำงานน้อยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยหายค่ะแต่ว่าก็กินฮอร์โมนทดแทนไปเรื่อยๆซึ่งก็ไม่มีผลระยะยาวอะไรค่ะส่วนก้อนในต่อมไทรอยด์ถ้าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีความเสี่ยงจะเป็นเนื้อร้ายอะค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าใช้วิธีติดตามโดยการอัลตราซาวด์ดูก้อนดูขนาดดูลักษณะทางอัลตราซาวด์ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์สำหรับข้อมูลมากเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากห่างไกลจากโรคต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงไปด้วยกันนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน